สวัสดีครับ พี่น้องที่ติดตามในช่อง YouTube ช่องวิถีเกษตรแบบมลายยาอยากครับ วันนี้ ยามเช้าๆครับ ก่อนไปทำงาน ตัดหญ้ามาให้งัวกินครับ ที่มาเว้าพื้น เรื่อง งัวเนาะ บาง2-3 ปีหันก็มีราคาละซ้ำแม่ลูกคู่นี้ก็แสนพุ่นละครับแสนกว่าพุ่นที แม่ลูกซ้ำนี่ แม่ลูกซ้ำนี่ลูก3 เดือนแม่ผสมแล้วได้10-20 มื้อนี่ก็เพิ่นก็ห้อง 150,000 160,000เนาะ ก็เป็นตัวแม่เพิ่นห้อง 150,000 160,000ก็เป็นตัวผู้เพิ่นก็ห้องประมาณ120,000คือซุมื้อราคาก็บ่ดีดอกครับ เพราะว่า จักสิว่ามันเป็นน้ำหยังเนาะเป็นน้ำข้าวปั้นราคาหรือว่า เป็นน้ำ เศรษฐกิจบ่ดี หรือจั่งใดก็บ่ฮู้แหละครับ ครับสิมาเบิ่ง แม่นี่ลูกตัวนี้ลูกที่สี่เลยครับลูกสี่ หาในท้อง ละแต่มันติดกำลังผสมได้10 มื้อแม่เพิ่น คนนี้ก็ลูกชาย KF31 ครับ แม่เพิ่นสม สติงเล่ไว้ ไปเบิ่งลูก KF31 เอาไปเบิ่งครับเบิ่งโครงสร้าง โครงสร้างดีเนื้อหนังดีเลยครับ นี่ หย่อนเสียงจักหน่อยเนาะ แข้งขาดีครับอายุ100 มื้อเดือนหนึ่งกับ3กับ10 มื้อครับเดือนหนึ่งกับ10 มื้อเอ้ย3 เดือนกับ10 มื้อโทษทีครับ นี่ครับประมาณ เนื้อหนังดีได้ครับนะหนังนะเนื้อดีแข้งขาดีครับ ถ่ายใหญ่ โครงสร้างดีครับ ไอ้ตัวแม่คนนี้สูงนี่150พุ่นนี่ครับประมาณ153 155พุ่นละครับประมาณน่ะแม่ ผมวัดเบิ่งตอนนั้น153 154ประมาณนี้จำได้154ครับ ลูกเบิ่งลูกเกือบซ้ำแม่ได้นี่ อายุ3 เดือนกว่า3 เดือน10 มื้อ แข้งขาดีขาตรงครับ เขานี่มันอาจจะปงอ่ะ <laughs> เนี่ยมันเป็นหน่อยๆนึง แต่ว่าเลี้ยงปล่อยครับเพิ่นเลยบ่คุ้นปานใด บ่ค่อยได้จับปล่อยกินหญ้าเดินข้างบ้านนี่แหละ ตัดมาให้กินนำแหน่ มีหัวอาหารนำ เลี้ยงงัวสมัยใหม่เนาะมันสิให้กินตามมีตามเกิดคือสมัยตะกี้ก็บ่ได้เพราะว่างัวเฮามัน หนึ่งมันเป็นงัวลูกกระทบสมพอนอก อาจสิบ่แข็งแรงคืองัวไอ้ ไทยกระโดนไทยกระดิ่งบ้านเฮาเนี่ยผมปล่อยไปได้อยู่ครับ อันนี้ก็มีตรงยามนี้เฮากินหญ้านำมีหัวอาหารซอยนำ มีเกลือแร่มียาบำรุงละ อาหารเสริมก็นี่ก็อาหารเสริมนี่ผมก็ให้กินสูตรงัวแม่ลูกอ่อนครับให้ลูก งัวลูกให้นม ให้กินตั้งแต่ท้องมาพุ่นล่ะครับจนออกจนอันนี้พุ่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นนี่ต้องค่อนข้างจะให้ลูกถี่ครับปีละโต ลูกเพิ่นสิได้2 เดือนนี่เพิ่นสิสมแล้ว ผสมแล้วสมทีเดียวก็ติดเลย ตะกี้ก็มีหลายตัวอยู่ครับเต็มหมดแล้วแถวนี้ ผมขายออก บ่มีคนเบิ่งนี่ก็เลยไปจูงไว้ถ้าจูงเล่น ยาม ออกเฮ็ดงาน ยามมันหยุด ยามมื้อเช้านี่พอได้มาจูงเล่นมากินหญ้าตัดหญ้าถางหญ้า ให้งัว เบิ่งหน้า <laughs> หน้ารอๆ หน้ารอมาก หญ้าอ่อนๆครับกิน ก่อนที่ให้มากินนี่ผมให้กินเฟืองก่อนนะครับเอาฟางให้กินก่อนแล้วก็อาหารโลนึง ให้แม่เพิ่น ลูกเพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นสิกินแต่เพิ่นกำลังหัดกินอาหาร บัดนี้ผมก็ให้มากินหญ้าเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ก็ญ้อนว่า ถ้าให้กินอาหารเลยแล้วมากินหญ้าเพิ่นสิ ขี้ไหล บ้านเฮาเนาะ ถ่ายเหลวถ่ายเหลวมันเฮ็ดให้งัวจ่อย ก็ตามผมเบิ่งมานั่นล่ะครับ กับผมเคยทดลองมาเลี้ยงเองนี่แหละ ให้กิน ฟางก่อน แล้วก็กินอาหารก็มากินหญ้าแล้วก็มันมาย่างเล่นปล่อยแทะเล็มนำหมู่ครับปล่อยแทะเล็ม ย่างเล่น <coughs> เว้าพื้นซื้อมาตอนผมซื้อมาตอนนั้นเพิ่นลูกแรก เพิ่นมีลูกติดมานำเป็นลูกสาว เป็นลูก KF31 กันแหละครับ ผมซื้อมา100,000กับอีก70,000ครับ3 ปีที่แล้วแต่3 ปีที่แล้วพุ่นเด้ เพิ่นมาอยู่นำผมนี่3 ปีนี่เพิ่น ผมขายลูกสาวเพิ่นไปนั่น100,000ตอนนั้น ลูกสาวเพิ่นได้15 เดือนตอนลูกสาวเพิ่นอยู่นำผมลูกสาวเพิ่นได้4-5 เดือน มาอยู่นำผม10 เดือนผมขายไป100,000แต่ลูกเพิ่นเด้ นี่เว้าความสู่กันฟังเนาะ บัดนี้เพิ่นก็ได้ลูกชายตัวหนึ่งต่อ ก่อนตัวนี้ล่ะได้ลูกชายตัวหนึ่งลูกตัวที่สองเพิ่น ลูกตัวที่สามเพิ่น เป็นลูกชายผมขายไป30,000ตัวนั้น อายุ6 เดือน นี่ลูกตัวที่สี่เพิ่นนี่ตัวยืนอยู่นี่ครับ นี่ลูกตัวที่สี่ ตัวที่สี่เพิ่น ตัวผู้คือกัน ตัวห้านี่ผสมคันเป็นติดก็อยู่ในท้องเป็นตัวที่ห้า ก็มาไล่ต้นทุนไล่กำไรแหละมันก็อยู่โตก็ได้อยู่ดอกครับมันก็บ่ลุบดอก ผมซื้อตอนมามันงัวแพงเนาะ ตอนงัวมีราคา งัวมันดีราคาขึ้น บ่อนำหน้านี่มันก็บ่อึดหญ้าอึดหยังหรอกครับ ผมก็มีแปลงหญ้าอยู่แปลงหนึ่ง แปลงหญ้าอยู่อีกดินอีกที่หนึ่งประมาณครึ่งไร่นี่แหละแปลงหญ้าผม เอาไว้ให้กิน พอได้ตัดให้กินเพราะว่า แต่กี้ก็หลายอยู่แต่กี้ก็แถวนี้ก็เป็นแปลงหญ้าเบิดครับหลังบ้านมันก็แปลงหญ้าแต่กี้หม้องปลูกผัก เลี้ยงงัว <coughs> บัดนี้มันยาก พ่อก็อายุหลายเนาะ ก็เลยว่าขายออก ก็ขายส่งที่มีทันราคาอยู่ดอกครับก็บ่ขาดดอกครับตอนนั้น 4-5 ตัว ก็เลยจงไว้ส่ำนี้พอได้กินหญ้านำข้างบ้าน นี่มีต้องให้เพิ่นเล็มมาเลยครับนี่บ่ได้ตัดเด้ กินหญ้าดีเล็มดีเลี้ยงง่ายฮู้บ่ซนคนบ่เฮ็ดคนไผมาหาเล่นได้จับได้บายได้ครับ งัว ที่แรกผมก็มีคนมาให้ดอกตอนเพิ่น ท้องไอ้ ตัวนี้แหละ เพิ่นให้ผม 6-7 หมื่นนี่แหละครับ ผมว่าโอ้ย เสียดาย <laughs> เพราะเพิ่นแข้งขาดีทรวดทรงดีแล้วก็เป็นงัวกระทบให้ลูกโครงสร้างใหญ่ครับส่งลูกโครงสร้างใหญ่ส่งลูกดีนำ ตัวผู้ก็งามตัวแม่ก็งาม เสียดายแต่ผมบ่ได้เอารูป ลูกเพิ่นไว้ลูกสาวเพิ่นนั่นงามอีหลีตัวนั้น งามจน15ได้อายุได้15 เดือนเขาซื้อผมไป100,000อ่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ใหญ่แล้วล่ะ เบิ่งแข้งขาครับ แข้งขาหน้าตา นี่ ย้อนแสงจักหน่อย กำลังดื้อ เลี้ยงปล่อยครับมันผมบ่เลี้ยงผูก ปล่อย แม่เพิ่นก็ผูกไว้อยู่ผูกกินหญ้าจักหน่อยก็ปล่อยแล้วครับปล่อยย่างบัด ผูกมันกินหญ้าก่อนคันบ่ผูกไว้เพิ่นก็ บ่มากินมันก็สิเหี่ยวถิ่มหญ้าตัดมาเนาะ หญ้าตัดมาถึกแดดถึกลมมันก็เหี่ยวเด้ ก็เป็นทางเลือกที่ดีอยู่เลี้ยงไว้แต่อย่าเลี้ยงหลายเกินโต เฮาบ่แม่นว่าเห็นเขาเลี้ยง หลายๆโต เป็นฟาร์มคือเขา9 ตัว 10 ตัวแต่เฮาดูแลบ่ได้มันก็หลุบครับ เลี้ยงงัวนี่ ดูแลบ่ได้นี่หลุบเด้ เฮาซื้อเขามานี่อ้วนๆพีๆนี่10 ตัวมาเบิ่งก็ได้แต่เฮาบ่มีแปลงหญ้าบ่มี เวลาดูแลเขาดีๆกับไอ้สายป่านเฮาบ่ยาวนำนั่น ผมบอกเลยว่าหลุบ แม่นอยู่ผู้เพิ่นสายป่านยาวๆก็เพิ่นมีหญ้าผู้เพิ่นมีเงินซื้ออาหารให้กินผู้เพิ่นมีแปลงหญ้าใหญ่ๆไอ้งัว10 ตัวนี่แปลงหญ้าอย่างขี้ไร่ก็ประมาณ10 ไร่อะ เฟืองอีกก็อัดไว้อย่างขี้ไร่ ตัวหนึ่งนี่ต่อปีนี่100 ก้อน หาเฟืองไว้ต้อง100 ก้อนต่อตัวงัว10 ตัวมีอย่างขี้ไร่ต้องมีพัน ต้องมีพันก้อนครับ เพื่อความ มั่นคงทางอาหารของงัวเนาะ ฝนตกก็ได้กินบ่ได้ไปตัดหญ้าบ่ได้หาหยังก็เฮาก็ได้เอาเฟืองให้กินก่อนเด้อาหารอีก อาหารนี่ ผมให้นี่ เดือนละกระสอบสอบหนึ่งมัน30โล30โลก็ มื้อละกิโล อาหาร ต่อตัว สอบหนึ่งก็400เอ้าคิดถิ่มๆไป400เนาะ ต้นทุน แต่ละตัวมันบ่คือกันเด้คันแม่นเลี้ยง10ตัวนี่แต่ค่าอาหารก็ 4,000 พุ่นเด้เดือนหนึ่งครับ ถ้าเราดูแลได้ก็บ่เป็นหยังครับถ้าเราดูแลบ่ได้นี่มันหลุบ ขาดทุน จั่งว่า แนะนำเลยคันสิเลี้ยงก็เลี้ยงตามกำลังเจ้าของ อย่าสิไปเลี้ยงนำเขาเราเลี้ยงตาม กำลังเจ้าของนี่แหละ เลี้ยงตัวหนึ่งสองตัวหั้นอย่าให้เกินหั้นถ้าเราบ่ได้เฮ็ดงานแม่นอยู่ครับมีคนดูแลให้ มีหญ้ามีหยังให้ก็แม่นไปอีกแบบหนึ่งคือผมนี่เฮ็ดงานนำเลี้ยงงัวนำผมก็ ถือว่าเป็นเงินเก็บ ก็คือจั่งซี้คันอายุได้จักปีหนึ่งก็อาจสิได้อยู่ 30,000 หรือ 25,000 ช่วงบ่มีราคาเนาะคันช่วงมีราคาก็ปีหนึ่งก็พู้นแหล้ว 40,000 พู้นติครับคันเนื้อหนังดี <coughs> เพิ่นก็ทรงเป็นพ่อพันธุ์พ่อคุมฝูงได้อยู่ดอกแนวนี้ครับ ก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆอยู่ครับ ถ่ายแต่ผักแต่หญ้าหลายแต่กี้บ่ได้ถ่ายงัวจักเที่ย มันก็เป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งคือกันนะครับ ก็ดีอยู่ถ้ามีสำหรับคนมีเวลาว่าง มีทุน หนี้สินบ่มี ก็ถือว่าเป็นเงินเก็บ อยู่ก็ส่ำ เฮ็ดนาขายข้าวอยู่ 5-6 ไร่พู้นล่ะ ขายข้าว ข้าวมะลิเรานี่ 5-6 ไร่บ่ถึงซ้ำแล้วซุมื้อราคาบ่ดี นี่ก็ได้อยู่เดะปีหนึ่ง แต่มันบ่แม่นปีเดะครับอย่าไปคำนวณผิด นับอายุครรภ์ก็9 เดือน 10 เดือน อายุเลี้ยงอีกประมาณปีหนึ่งสรุปแล้ว2 ปีเดะค่อยสิได้เงิน 30,000 บ่แม่นว่าปีหนึ่งออกลูกมาก็ได้ 30,000 เลยบ่แม่นเดะครับ แต่ว่าคันเป็นตัวแม่น่ะแม่นอยู่บ่พอปีดอกคันลักษณะเนี่ยบ่ถึงปี 3-4 หมื่นได้ครับเป็นตัวแม่นี่เป็นตัวผู้ ตัวผู้นี่มันมีแต่เลี้ยงไปปล่อยเป็นขายเนื้อขายให้เขาฟาร์มขุนเนื้ออย่างเดียวครับ ก็บ่มีหยังหลายครับนี่ก็มาเสวนาซื่อๆดอก <laughs> บ่ได้อัพคลิปยาวๆโดนแล้ว ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมก็ผู้ชมใหม่ก็ฝากติดตามนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ในการเลี้ยงงัวทำสวนทำเกษตร เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเรานี่ล่ะครับ ต่อไปก็สิเริ่มฤดูกาลกะหล่ำละเริ่มสิกล้า กำลังหาแนวเพาะดินเพาะปลูกมาแล้วล่ะ เดี๋ยวสิกล้ากะหล่ำ กล้ากะหล่ำลงกะหล่ำกะหล่ำรอบแรกรอบที่จะออกเดือน หยังเดือนนี้กรกฎา หากันยาออกประมาณปลายตุลาครับกะหล่ำ ปลูกนี่ละนี่ประมาณ 3,000 ต้น ก็ฝากกดติดตามนี่นะครับ กดติดตามช่องน้อยๆ ยูทูบช่องน้อยๆ นะครับ ช่องมาหาแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการเกษตรกัน บ่มีไผเก่งดอก เกินดอกครับ เฮ็ดซุมื้อก็พลาดซุมื้อก็มี ปลูกผักปลูกหญ้าคือกัน เลี้ยงงัวคือกัน บ่มีไผเก่งดอกครับ เฮามาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผู้ใดเคยพ้อแนวใดประสบพบเจอแนวใดก็มาแลกเปลี่ยนกันครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ